ที่ได้ต้อนรับให้ความสะดวก ให้ความสบายใจเป็นกันเองตลอดระยะเวลาที่มาถึงกรุงวอชิงตัน และขอขอบใจ คนไทยทั้งหลาย ที่มาอุตส่าห์เดินทางมาหา มาต้อนรับ ซึ่งก็คงมาไม่ใช่ง่ายนัก แต่ก็รู้สึกทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ขอบใจมากในเรื่องนี้ การที่มารับรางวัลนี่เพราะว่าปลื้มใจเหลือเกิน ที่ชาวอเมริกัน ที่ได้ไปกรุงเทพและมีความรู้สึก ซาบซึ้งว่าเมืองไทยนี่เคยเป็นเพื่อนกันมากับประเทศสหรัฐอเมริกา มานาน แล้วก็ เพื่อนอเมริกัน ที่ร่วมกันคิดให้รางวัลนี่ก็มีความรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สำคัญ สำคัญมากที่สามารถ ผลิตอาหาร ได้เพียงพอเลี้ยงประเทศ ทั้งหมดของตัวและไม่หนำซ้ำยังได้ผลิตอาหารส่งออกไปยังต่างประเทศด้วย ปัจจุบันนี้ทุกท่านก็คงทราบว่า เกี่ยวกับอาหารและทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญคือน้ำเป็นที่ที่ น่าเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง ที่ว่าชาวโลกของเราจะต้องพยายามช่วยกันผลิตอาหารและรักษา ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดคือน้ำ ไว้เพื่อเป็น ยังชีวิตของชาวโลกต่อไป เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าคิดว่าเมืองไทยของเรา 56 ล้านคน มีความสามารถและเก่งมาก ที่ตลอดระยะเวลายาวนานนี้เราสามารถผลิตอาหารมากมาย ข้าวและสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตนี่มากมายเลี้ยงดูพวกเรากันเอง และยัง ส่งออกไป ในต่างประเทศเป็นการช่วยเหลืออย่างหนึ่ง ซึ่งขณะนี้ในประเทศ ในทั่วโลกของเราก็ไม่ใช่ว่า จะมีความสามารถผลิตอาหารเลี้ยงดูกันทั่วไป ประชากรโลกก็ยังเพิ่มอยู่ แต่ที่สำหรับทำมาหากิน ทรัพยากรธรรมชาติเช่นน้ำก็มีจำกัด เพราะฉะนั้นการที่ประเทศไทย ยังอยู่ร่มเย็นเป็นสุข สามารถเลี้ยง ประชากรของตนได้อย่างสบายเต็มภาคภูมิ นับว่าเป็นประเทศที่ น่าภูมิใจและสำคัญ เพราะเลี้ยงตัวเองได้ ทุกคนไม่ทราบว่าเห็นด้วยหรือเปล่า เห็นด้วยไหม <laughs> ทุกคนอาจจะไม่รู้สึกอะไร นึกว่า เรามีสตางค์ก็ซื้ออาหารได้ แต่ข้าพเจ้ามีเพื่อนมากเป็นชาติต่างๆ เขาก็ชี้ให้เห็นความสำคัญของประเทศไทย นอกจากจะเป็นประเทศที่มีประชากรมาก และก้าวหน้าพอประมาณในทางด้าน เทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่